สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ นะครับพบกับผมนะครับณรงค์กรจันทร์ศิริครับ
ค่ะ เลนนี่ค่ะ
นะครับจาก China Machine ประเทศไทยจำกัดนะครับ วันนี้เราสองคนพาทุกท่านมาอยู่บนนี่เลยนะฮะ
ใช่แล้ว
ครับยอดเขานะครับสูง 390 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลนะฮะตรงนี้ก็เป็นเหมืองนะครับของ โรงปูนนะฮะที่จังหวัดสระบุรีนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะพามาดูกลุ่มรถขุดขนาดใหญ่นะฮะที่เหมาะสำหรับงานเหมือง
อา ใช่ ซึ่งเรนนี่อยากจะสอบถามพี่กบว่าในส่วนของกลุ่มรถขุดที่มันเกี่ยวกับงานเหมืองนี่เรามีจำหน่ายที่ China Machine ตั้งแต่ไซส์ไหนขึ้นไปคะ
นะครับก็นะฮะสำหรับรถขุดงานเหมืองเนี่ยนะถ้าแยก segment แล้วก็จะเป็นกลุ่มรถขุดที่เรียกว่า large excavator นะครับก็เป็นรุ่นตั้งแต่ 30 ตันขึ้นไปนะครับของ XCMG ก็จะมีตัวเริ่มต้นที่ตัว XE 305D ครับ
อา
นะตัว 30 ตันนะขึ้นมาอีก step หนึ่งก็เป็น XE 370CA ครับนะ37 ตันนะแล้วก็จะเป็นตัว 400 490 ตัว 700 ยันตัว 900 เลยนะครับตอนนี้ใหญ่สุดก็จะเป็น
โอ้โฮ
XE 900C นะทำงานอยู่ที่สระบุรีเหมือนกัน 1 คัน
อา
นะครับ นะ
แล้วก็เห็นบรรยากาศด้านหลังก็คือเป็นภูเขาดินอย่างงี้ วันนี้พี่กบจะต้องมี พาเราไปชมบรรยากาศการทำงานแน่นอนเลย
ถูกต้องนะฮะวันนี้ก็จะมีลูกค้าของเรานะครับใช้เครื่องจักร
อา
XCMG นะเป็นกลุ่มรถขุดใหญ่นะรุ่น XE 370CA นะครับแล้วก็ลูกค้าเราใช้ในงานขุดขนนะครับนะหินจากเหมืองเนี่ยลงไปที่ปากโม่นะฮะซึ่งยังไงแล้วเดี๋ยวพาไปชมกันแล้วกันนะครับกับหจก.ซับบอนทรานสปอร์ตครับผม
ครับผมปิยวิทย์บุญเตชะพิทักษ์ครับจากซับบอนกรุ๊ปและซับบอนทรานสปอร์ตครับก็ บริษัทซับบอนทรานสปอร์ตครับได้รับผิดชอบในส่วนงานของการขนส่งหินนะครับจากบนหน้าเหมืองนะครับต้องวิ่งรถ ดัมใหญ่ขึ้นไป4กิโลครับไปรับหินจากบนเหมืองแล้วครับแล้วก็ไปบรรทุกหินลงมาแล้วครับแล้วก็ขนส่งลงมายังปากโม่ก็ต้องลงมาอีก4กิโลนะครับมายังปากโม่เพื่อนำหินนั้นนะครับไปเข้าสู่กระบวนการผลิตปูนซีเมนต์นะครับผมมีรถขุดอยู่2คันนะครับผมเป็นรุ่น XE 215C 1 ตัวแล้วก็เป็นตัวใหญ่เป็น XE 370CA นะครับผมตัวเล็กผมจะใช้ในส่วนของงานคัดหินงานหินงานดินทั่วไป การซ่อมบำรุงเส้นทางต่างๆ แล้วก็การ clearing หน้างานเพื่อเปิดทางให้รถ dump ใหญ่สามารถเข้าไป dump ได้ครับผม ส่วนคันใหญ่ 370 จะใช้ในการตักหินใหญ่หินทุบหินระเบิดจากหน้าเหมืองนะครับ เราจะสามารถใช้ตัวคันใหญ่เนี่ยตักหินในจำนวนมาก โดยใช้เวลาน้อยที่สุดนะครับ เพื่อ save เวลาในการขนส่ง แล้วสามารถทำให้เราขนส่ง ได้ในจำนวนปริมาณมากขึ้นนะครับ ถ้าเราใช้แมคโครตัวใหญ่เข้ามาช่วยครับผมก็จากตัวอย่างที่เห็นมานะครับ มีใครไม่ใช้บ้างครับของดีครับ เราเห็นว่าของเขาดีนะครับ ราคาดี อัตราสิ้นเปลืองดีนะครับ service ดี ผมก็ต้องใช้ต่ออยู่แล้วครับของ XCMG นะครับ
โอเคครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับคนขับของ XCMG XE 370 CA คันนี้แล้วนะครับ สวัสดีพี่รุ่งเรืองครับ
ครับสวัสดี
ครับนะพี่รุ่งเรืองเล่าให้ฟังหน่อยนะฮะว่าพี่รุ่งเรืองนะขับ 370 คันนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับผมรุ่งเรืองขับ370อยู่บริษัทซับบอนครับสระบุรีครับ
ครับ
มีความรู้สึกว่าขับดีครับแรงดีครับ
เนาะ
ตักง่าย control นิ่มครับ
ครับผมนะแล้วตอนนี้เราอยู่บนกองหินฝุ่นเนาะ
ครับ
นะก็คือวันนี้เนี่ยภารกิจก็คือตักหินฝุ่นขึ้น dump truck
ครับ
ใช่ไหมครับเนาะ dump คันที่มารับนี่กี่ตันครับพี่
60ตันครับ
60 ตัน
ครับ
นะครับแล้วของเรานี่กี่ตักเต็มครับ
อยู่ประมาณ7ตักครับ
โอ้โห7 ตักเต็ม
ครับ
โอ้บุ้งกี่มันจะขนาดไหนครับเนี่ยไปดูกันไหม
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูบุ้งกี่ของ370คันนี้กันนะครับว่ามันจะใหญ่ขนาดไหน รถดัม60 ตัน7 ตักเต็มไปดูกันเลยครับ นี่ใหญ่จริงนะฮะบุ้งกีเดี๋ยวเรามายืนเทียบกันหน่อยนะพี่ นะครับนี่เป็นบุ้งกีของ370คันนี้นะครับนะเป็นบุ้งกีขนาด2คิวนะ2คิวได้นะ ตึ้มเลยนะฮะ5ฟัน2คิวนะฮะเราสองคนยืนกันนี่นะสบายๆนะยังไม่หลุดเฟรมบุ้งกีเลยนะ
ครับ
เนาะใหญ่มากเนาะครับก็เดี๋ยวเราไปดูในห้องโดยสารกันแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูนะครับการใช้งานจริงนะว่าบรรยากาศในห้องโดยสารเป็นไงบ้างเนาะ
ครับ
โดยส่วนรวมที่ขับคันนี้ฮะในห้องโดยสารเป็นไงบ้างครับพี่
ถ้าตัวนี้เบาะก็โอเคครับนิ่มดีครับปรับได้หลายระดับดีครับ
นะ
control ก็ นิ่มดีครับ
ครับผมนะครับแล้วเรื่องการใช้งานความไวเป็นไงบ้างครับพี่คันนี้
ความไวก็ทำงานต่อเนื่องคงที่ดีครับแล้วก็กำลังดีครับ
เนาะกำลังดีนะ
ครับ
อ๋อแล้วเรื่องการอัตราการสิ้นเปลืองอะครับคันนี้
ก็ประมาณชั่วโมงละ30ลิตรครับ
30 ลิตรต่อชั่วโมงโอ้ถือว่า
ครับ
safe นะสำหรับรถไซส์นี้นะครับตัวนี้ไซส์37
ครับ
ตันนะเพื่อนๆ XCMG XE 370CA ครับเนาะนะภาพรวมก็โอเคเลยคันนี้เป็นเครื่องยนต์ Isuzu นะ 6สูบ
ครับผม
Direct ด้วยนะครับเครื่อง Direct ก็เร็วแรงนะไม่จุกจิกนะฮะ259 แรงม้า สุดๆไปเลยนะเร็วแรงถึงใจ
ครับ ครับ
เนาะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูขุมพลังเครื่องยนต์กันนะครับกับ XCMG คันนี้ครับไป ครับ นี่เลยนะฮะ เครื่องยนต์ Isuzu นะฮะ6สูบ Direct ตัวนี้เลยครับ 6HK1 ฮะ นี่ครับ ให้กำลังที่ 190.5 กิโลวัตต์นะฮะที่ 2,000 รอบต่อนาทีฮะตีเป็นแรงม้าคูณเข้าไปก็ตกอยู่ที่ 259 แรงม้า ครับสุดๆไปเลยฮะคันนี้ นะครับ นะคันนี้ก็ประมาณ 4,000 กว่าชั่วโมงแล้วเนาะ
ครับ
นะครับก็ใช้งานมาต่อเนื่องเลยครับนะใช้ดีไม่มีปัญหานะแรงดีไม่มีตกใช่ไหม
ครับไม่ตัดด้วยครับ
ไม่ตัดด้วยนะฮะ ครับแรงมาเท่าไหร่ก็ใส่ไปเท่านั้นเลย
ครับ
สุดๆเลยนะฮะอย่างที่เรารู้กันนะเครื่องยนต์ Isuzu นะฮะอึดถึกทน
ใช่ครับ
ประหยัดน้ำมันนะฮะแล้วยิ่งเป็นระบบ Direct Injection ด้วยนะก็ไม่จุกจิก
ใช่ครับ
สบายนะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่รุ่งเรืองมากนะครับขอบคุณมากครับพี่นะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะฮะซับบอนกรุ๊ปแล้วก็ซับบอนทรานสปอร์ตนะครับนะฮะผู้ใช้ XCMG นะครับมาอย่างเหนียวแน่นยาวนานนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ